พี่น้องเอ้ยเจออะไรไม่เจอมาเจอรากสามสิบ มีเขาขุดไปแล้วนะมีคนขุดไปแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่ครับรากสามสิบนี่คือต้นรากสามสิบนะครับพี่น้อง เนี่ย รากสามสิบ โอ้เสียดายพี่น้องเขามาขุดคนขุดไปก่อนนะครับ ที่เหลือผมเก็บได้อยู่เนี่ยประมาณกี่อันเนี่ยครับ สี่อันนะครับ สี่ห้าอันแต่ว่ามันมีนั่นอยู่ครับ โอ้เสียดายเลยพี่น้องเด้อ นี่คือรากสามสิบนะครับ เสียดายอย่างมากเลยครับ อ๋อเขาขุดไป คนขุดไปก่อนแล้วนะครับ มีคนขุดไปก่อนแล้วเสียดายมากๆเลยครับ ผมก็เลยมาเก็บ เก็บเศษของเขานะครับ นี่คือที่โอ้เสียดาย เสียดายมากๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ ผมเกิดมาเนี่ยผมก็เพิ่งได้เห็น นี่ผมจำ ที่ ตั้งแต่พ่อแต่แม่นะเพิ่นเพิ่นเคย นั่นนะครับผมก็เลยนี่ครับ จำมาเห็นได้ส่ำนี้ครับ นี่คือต้นรากสามสิบนะพี่น้องเนาะ แล้วครับผมเคยเห็นนะครับเด้อ ถ่ายทอด ให้พี่ให้น้องได้รับชมได้รับเบิ่งกันนะครับ นี่คือรากสามสิบ แต่ผมก็ยังคิดเสียดายนะครับที่เขามาคนเขาพ้อก่อนนะครับเขามาขุดไปก่อนนะครับโอ้ นี่ต้นใหญ่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อคุณนะ สูงจะแม่นเท่าใดนี่ครับ โอ้คุยนะ นี่คือรากสามสิบนะครับ ต้นรากสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ เห็นได้ส่ำนี้ เสียดายนะครับ คนอื่นเขาเห็นก่อนเขามาซ่าเขาเห็นทีหลัง เขาก็เก็บ เล็กๆน้อยๆไปนะครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะเขาได้ส่ำนี้เขาเอาส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้เสียดายครับ นี่ครับ เล็กๆน้อยๆเขาก็เก็บเอาครับ สมุนไพรครับรากสามสิบ มันมีสรรพคุณหลายอย่างนะครับ ในตำรับตำรา ที่รากสามสิบเนาะพี่น้องเนาะ ที่ ผู้เฒ่าโก ตั้งแต่อีโพอีเบะเพิ่น เพิ่นฮู้มานะครับเขาก็เรียนรู้สมุนไพรนะครับ คดเคี่ยหาพี่น้อง พอได้ เอาไป อืม แต่ว่าหัวดีๆมัน คนเอาไปเบิดแล้วนะครับ แต่เหลือแต่หัวขี้ไล่ๆไว้ให้เราเบิ่งได้แยงเราก็เก็บเอาครับ อืม เอาคลิปนี้ก็ได้มีอย่างไรนะครับอำลาพระจากพี่น้องไปสู่คู่สู่คนที่รักและแพงนะครับเนาะ นี่ครับผม สวัสดีครับ